ท่านทราบไหมคะว่าเรามาที่นี่กี่ครั้งแล้วคะ เราเคยมาที่สตงแล้วนะคะ เคยมายื่นเรื่องให้ไปตรวจสอบแล้วนะคะสตง มีหน้าที่ในการตรวจสอบการรับการจ่ายเงินของประเทศใช่ไหมคะ เงินของประชาชนก็หมายถึงเงินของประเทศชาติด้วยอะค่ะ แล้วการใช้จ่ายเงินที่ผ่านมานะคะ การให้ความรู้ของสตง นะคะ ก็จะต้องมีด้วยนะคะ แล้วสตงเนี่ยที่เราได้มายื่นเรื่องเนี่ยนะคะ เพราะว่าเรามีข้อมูลค่ะ เรามีข้อมูลเรามีเอกสารนะคะ เราได้นำเรื่องเราเป็นประชาชนธรรมดาที่พบเห็นการทุจริต พบเห็นความไม่โปร่งใสในการทำงานนะคะ เราจึงได้นำเรื่องต่างๆ พร้อมข้อมูลเอกสารนำมาเสนอให้สตงได้ตรวจสอบนะคะ การทำงานของหน่วยงานขององค์กรองค์กรหนึ่ง ซึ่งเป็นมุสลิม ซึ่งเป็นอิสลามนะคะ ว่าเขาใช้งบประมาณกันยังไง มันถูกต้องมันบริสุทธิ์มันยุติธรรมไหมนะคะ การใช้เงินของเขาแต่ละอย่างแต่ละอย่างที่เขาเอาไปเนี่ยเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เป็นเงินของประเทศชาติของเราอ่ะที่สตงบอกว่ามันจะต้องตรวจสอบได้ มันจะต้องใช้เงินไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมนะคะ เงินทุกอย่างจะต้องตรวจสอบความสำลิดผลด้วยว่าประชาชนของเราอ่ะได้ใช้ผลประโยชน์จากเงินนั้นๆเต็มที่หรือไม่ใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ยเมื่อเราตรวจสอบแล้วเราเห็นว่าเงินตรงนี้มันมีการรั่วไหล มันมีการทุจริต มันไม่ได้ใช้เพื่อประโยชน์ของคนทั้งประเทศชาตินะคะ เราจึงทำเรื่องเพื่อให้สตงได้ตรวจสอบนะคะ แต่เพราะเหตุใดคะ เรื่องได้ยื่นไปตั้งแต่ปี หกห้า แล้วอ่ะ แต่จนทุกวันนี้เรายังไม่ได้รับความคืบหน้าอะไรจากสตงเลย เพราะเหตุใดคะ สตงจึงนิ่งเฉย จึงเพิกเฉย ไม่เร่งร้อน ไม่เร่งรัดที่จะทำงานตรงส่วนนี้คะ จริงๆแล้วเมื่อมีประชาชน เมื่อมีผู้ที่รู้ว่ามีการพบการทุจริตแบบนี้เขารีบแจ้งให้หน่วยงานที่ทำการตรวจสอบมาทำการตรวจสอบ หน่วยงานที่รับเรื่องแล้วก็ควรจะรีบทำใช่ไหมคะ ควรจะรีบตรวจสอบดูว่ามันมีความเสียหายเกิดขึ้นจริงไหม มันเสียหายกับประเทศชาติของเราไหมนะคะ สตงควรจะรีบทำงานเพื่อจะได้หากว่าพบเจอการทุจริต อะไรที่มันไม่โปร่งใสอ่ะเราจะได้ตรวจสอบได้ เราจะได้ยับยั้งเหตุตรงนั้นใช่ไหมคะ แต่เนี่ยมันกลับเปล่าเลยค่ะ สตงกลับปล่อยปละละเลย ไม่ได้สนใจ ไม่ได้ใส่ใจ ไม่ได้อะไรกับตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เรื่องอ่ะยืดเยื้อมาจนเป็นเวลาสองปีกว่าแล้วนะคะ จนเรามาที่นี่เป็นครั้งที่สามนะคะ เพื่อที่จะให้สตงทำหน้าที่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าเราเห็นความสำคัญค่ะของเงินที่มันสูญไปมันเสียไปนะคะ แต่ละปีแต่ละปีเนี่ยมันเป็นเงินมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพรบฮัจญ์นะคะ ที่เขาเอาไปใช้ส่งเสริมในกิจการฮัจญ์ต่างๆ ให้กับพวกมุสลิมที่จะเดินทางไปแสวงบุญที่ซาอุดิอาระเบียนะคะ ตรงนี้ก็ใช้งบประมาณของแผ่นดินไปปีปีหนึ่งเป็นร้อยล้านเลยนะคะมันใช้เงินมากมายเลย แล้วไหนจะเงินแต่ละกระทรวงทบวงกรมที่เอาไปสนับสนุน เอาไปใช้ส่งเสริมเขาในกิจการฮัจญ์เพื่ออำนวยความสะดวกสบายให้กับคนกลุ่มหนึ่งกลุ่มเล็กๆเองนะคะ แต่เอาเงินของประเทศชาติของเราไปสนับสนุนเขา ซึ่งเรื่องศาสนาเนี่ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวค่ะ มันเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลนะคะ มันไม่ใช่เรื่องของส่วนใหญ่ของประเทศชาติ แต่ทำไมคะ คนกลุ่มน้อยกลุ่มนี้จึงสามารถที่จะเอาเงินตรงนี้ไปสนับสนุนได้ แล้วเงินที่เอาไปสนับสนุนตรงนี้มันถูกต้องไหมคะ มันสมควรที่จะเอาไปใช้เพื่อเฉพาะกลุ่มแบบนี้ใช่หรือไม่นะคะ นอกจากเงินที่จะเอาไปสนับสนุนในกิจการฮัจญ์ในพรบฮัจญ์ของเขาแล้วอ่ะ ยังมีพรบที่เกี่ยวกับ การสนับสนุนในกิจการฮาลาลอีกนะคะ เอาเงินไปสนับสนุนกิจการฮาลาลให้รัฐบาลไปส่งเสริมสนับสนุนเขาไปหาลูกค้าอะไรให้เขา ตรงนี้ก็ล้วนแล้วแต่ใช้เงินของประเทศชาติมากมายเลยนะคะ เงินที่เกี่ยวกับเรื่องการธนาคาร ก็เอาไปจัดตั้งธนาคารอีก ธนาคารที่เป็นของมุสลิม ท่านเชื่อไหมคะ ประเทศไทยใช้เงินแผ่นดินของประเทศของเราเอาไปสนับสนุนในการตั้งธนาคารอิสลามเนี่ยมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รู้สึกว่าจะเป็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่เราเอาไปจัดตั้งธนาคารอิสลามอ่ะมีคนมุสลิมเข้ามาร่วมหุ้นเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอง แล้วตั้งเป็นธนาคารอิสลามแล้วอ่ะ แล้วเอาไปใช้จ่ายในกิจการของธนาคารอิสลามนะคะ แล้วเงินตรงส่วนนั้นตั้งแต่ตั้งธนาคารอิสลามมาเนี่ย มันไม่ได้มีกำไรไม่ไม่ได้มีดอกผลอะไรขึ้นมาเลย แล้วขาดทุนปีปีหนึ่งอ่ะเป็นหมื่นล้านนะคะ เคยมีสำนักข่าวที่เขาทำข่าวแล้ว แต่ว่า ทำไมล่ะคะ ไม่มีการตรวจสอบไม่มีการติดตามเลยนะคะ เราก็รู้ข่าวมาจากสำนักข่าวนี่แหละค่ะ ที่บอกว่าอย่างอย่างปีห้าห้าก็ขาดทุนไป สองหมื่น กว่าล้าน มาปีห้าหกก็ขาดทุนไปอีก สามหมื่น กว่าล้าน แล้วก็ขาดทุนเรื่อยมาเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นนะคะ จนมายุครัฐบาลคสชเนี่ย ก็ได้เข้ามาแก้ไขตรงนี้ แต่การแก้ไขของเขาคืออะไรคะ การแก้ไขของเขาแทนที่จะไปตรวจสอบผู้บริหารว่าทำงานกันยังไงปล่อยกู้กันยังไง ทำไมถึงได้ขาดทุนทำไมถึงได้มีหนี้เสียมากมายขนาดนี้ มันกลับไม่ใช่อ่ะกลับเอาเงินของแผ่นดินไปโปะไปทับไปถมไปไปโปะหนี้ที่มันเป็นหนี้เน่าอยู่แล้วอ่ะไปเพิ่มทุนให้กับเขาเอาเงินทุนของประเทศชาติเป็นลงให้กับเขาลงไปลงไปแล้วก็ให้เขาไปบริหารกันต่อ แล้วก็ขาดทุนกันต่ออีกเรื่อยๆ ใช้เงินของประเทศชาติกันแบบนี้มันถูกต้อง